ราอาสา เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง
สวัสดีในช่วงค่ำนะครับน้องแพนครับ
สวัสดีค่ะน้องแพนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>
อื มได้คุย
ก็
เจอกันอีกแล้ว
กันอีกแล้วในช่วงพี่วินพี่แจนนะฮะ
ใช่ค่ะและก็แน่นอนนะคะ
ค่ะ
การพูดคุยกับน้องแพนขวัญใจมหาชนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
ครับ ถูกต้องก็เป็นโครงการ
ในวันพรุ่งนี้
<chuckles>
เพื่อการกุศลเลยนะน้องแพนครับ
ค่ะ
ค่ะ
โครงการเลือกเพื่อพ่อต้องย้อนกลับไปน้องแพนต้องถามถึงนะวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ให้น้องแพนช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ก็จริงๆโครงการอันนี้นะคะ เลิกเพื่อพ่อเนี่ยถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ
ก็เชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาร่วมกันตั้งปณิธาน แล้วก็มาปฏิญาณตนให้เลิกทำสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง
ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
อืม
ให้เราเหมือนกับเริ่มที่จะ เอ่อ เลิกทำสิ่งเหล่านี้ที่คิดว่าเราแบบตั้งใจที่จะทำแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วก็มา
อ่า
มาร่วม เริ่มทำสิ่งเหล่านั้นกันค่ะ
ครับแหมก็หลายเรื่องนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ อบายมุขอ่าบางท่านก็ตั้งปณิธานว่าจะเลิกสูบบุหรี่
ใช่ เลิกการดื่มสุรา
ใช่ค่ะ
น่าเลิก
นะ
เยอะมากเลยนะคะ
ขับรถเร็ว
อ่า
เลิกอารมณ์ร้อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ดีหมดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่ดีแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเลิกแล้วดีแน่นอน
ใช่
อืม นะ
ถูก
นะครับ
คะแล้วก็วันพรุ่งนี้
ต้องค่ะและที่สำคัญคือแบบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ไม่คือหมายถึงเรารู้สึกว่า
เชิญเลยค่ะ
คือเป็นโครงการที่ที่ที่
อืม
เอ่อ เหมือนมันยิ่งใหญ่จริงๆ แล้วก็คือ
อืม
อืม
ชื่อก็ขึ้นบอกอยู่แล้วว่าเลิกเพื่อพ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย
นะ
อะไรก็แล้วแต่ที่เราร่วมกันตั้งปณิธานว่าจะทำเนี่ย คือแพนก็อยากให้เราสามารถที่จะทำได้จริงๆ
ค่ะ
ตั้งอยู่บนความจริงอะค่ะ
อืม
มันก็จะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับ กับตัวเราด้วย
ครับแหมเชื่อเหลือเกิน
อืม
ค่ะ
นะน้องแพนครับ คนที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ย คนรอบข้างก็ต้องให้กำลังใจนะ คือพร้อม
ค่ะอันนี้เป็น
ค่ะ
อยู่แล้วที่จะให้กำลังใจ
ส่วนหนึ่งสำคัญมากๆที่จะให้เขา
ใช่ค่ะ
ครับ
นะได้ดำเนินตามนะสิ่งที่ตัวเองปฏิญาณไว้ได้อย่างสำเร็จนั่นเอง
เออ โดยเฉพาะคนในครอบครัวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ แหมแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยน้องแพนก็จะไปนะร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วยนะครับที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับน้องแพนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่
ต้องอ่า ต้องบอกว่า
เก้าโมงเช้าเลยค่ะ
ครอบครัวของน้องแพนนี่ถือว่าเป็นครอบครัวนะจิตอาสาแล้วก็เป็นครอบครัวนะคะที่จะมาเชิญชวนคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งได้ร่วมกันในโครงการเลิก
ครับ อา ครับ อื้อฮือ
ค่ะ
เพื่อพ่อนะคะ
นะครับ
ค่ะ
แหม
<chuckles> ก็เจอกันได้ค่ะ ตรงนี้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปที่เมเจอร์รัชโยธินชั้นหกค่ะ
ค่ะ
ครับ นะ ก็แสดงว่าวันพรุ่งนี้
ค่ะและที่สำคัญก็จะมี เอ่อมีมีหนังด้วยที่เป็น
ครับ
เอ่อ ปัญญาเรณูปีสามค่ะ
ปัญญาเรณู
อืม
ใช่ ก็จะมีการได้ชมภาพยนตร์กันด้วยค่ะ
ครับ นะ
ค่ะนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญจะขาดไม่ได้เลย อาจจะต้องถามน้องแพนสักนิดนึงอะนะคะว่า
ครับ อืม
ค่ะ
ในโครงการเลิกเพื่อพ่อที่น้องแพนจะเข้าร่วมโครงการกับเราชาวจิตอาสาส
ค่ะ
ครับ
วพเก้าหนึ่งเนี่ย น้องแพนอยากจะเลิกอะไรคะเพื่อพ่อหลวงของ
<chuckles>
ส่วนตัวน้องแพนเลยครับ
เราคะ
อา
ค่ะ
ครับ
ส่วนตัวเลยเหรอคะคือจริงๆเป็นเรื่องอื่นๆมันก็จะ
ครับ
คือแพนว่าเราทุกคนทุกวันเราก็ทำเรื่องที่
ค่ะ
เอ่อ ดีไม่ดีผสมปนกันไปอยู่แล้ว มันก็มีอะไรที่เราสามารถที่จะทำได้จริงและทำไม่ได้ก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่า เอ่อเอาเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดคือเรื่องเอ่ออาจจะในเรื่องของอารมณ์ของเราเองเนี่ยค่ะอาจจะเลิกหงุดหงิดกับอะไร
อา
อา
ที่บางทีมันแบบไม่บางทีไม่มีเหตุผลหรือเกิดเอ่อมีการฉุนเฉียวหรือมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเรา
ครับ เออ
ค่ะ
เกรี้ยวกราดแต่ว่าบางทีคนทุกคนมีอารมณ์กันได้ทั้งนั้นนะคะกับอะไรเล็กๆ
ใช่ครับเกิดขึ้นได้กับ
อืม
น้อยๆที่เกิดขึ้น
ทุกคน
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแพนว่าถ้าเราเหมือนกับ มีสติระงับอารมณ์ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราแล้วก็
ค่ะ
อย่างแพนเองในครอบครัวเราเป็นพี่คนโตเนี่ยค่ะมีน้องๆเนี่ยถ้าเราทำได้ก็จะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นแบบอย่างให้
ครับ
ตัวอย่าง
เขาได้ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ก็เริ่มต้นง่ายๆจากจากคนในครอบครัวก่อนแล้วแพนว่าไอ้
ครับ
อืม
จุดเล็กๆแบบนี้ค่ะถ้าเราดูแลกันดีแล้วเนี่ยเรารู้จักที่จะเหมือนมีสติการระงับอารมณ์กันเนี่ยมันก็
ครับ
ค่ะ
จะมีแต่ความเย็นลงในครอบครัวก็จะมีความสุขอะค่ะมันก็จะ
เออ
อืม
มันก็ทำให้มันก็จะเผื่อแผ่ออกไปถึงข้างนอกได้อีกเช่นกันนะคะ
ครับ แหม ดีมากเลย
อืมค่ะ
โดยเฉพาะน้องแพนได้บอกแล้วนะครับว่า
ค่ะ
อารมณ์แบบนี้เนี่ยทุกคนเป็น เป็นได้หมดทุกคนแหละนะครับ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ทราบนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราทราบแล้ว เราตั้งปณิธานแล้ว มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ เป็นการ เขาเรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงตัวเราเองให้ดีขึ้นนะครับ มันมีแต่เรื่องดีทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับวันพรุ่งนี้แสดงว่าน้องแพนเนี่ยนอกเหนือจากน้องแพนประกาศมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยังจะให้กำลังใจกับทุกท่านที่ประกาศเลิกเพื่อพ่อด้วยใช่ไหมครับน้องแพนครับ
ใช่แล้วค่ะก็ก็สำหรับทุกๆคนค่ะที่ที่เอ่อตั้งใจจะมาร่วมปฏิญาณตนกันว่าจะทำในสิ่งไม่ดีทั้งปวงเอ่อหมายถึงจะเลิกทำในสิ่งไม่ดีทั้งปวงเนี่ยนะคะแต่ที่สำคัญคือเราจะรวบรวมรายชื่อผู้ที่ร่วมโครงการเนี่ยให้ได้
ครับ ครับ
แปดหมื่นห้าพัน คนค่ะ
อืม
ก็ก็เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเอ่อส่งชื่อก็อย่างที่บอกว่าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือเลิกเพื่อพ่อก็ดูเหมือนเอ๊ะเลิกอะไรดีที่มันจะ
เออ
จะดูสมเหตุสมผลและเหมาะสมก็จะไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวก็จะเป็นทั้งผู้หญิงทั้งเด็กมีเรื่องอะไรที่เราอยากจะเลิกกันเนี่ยแต่ว่าทุกคนก็มันก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เปิด
ค่ะ
ครับ
กว้างกับทุกๆคนนะคะ
อืม นะวันพรุ่งนี้
อืม
เก้าโมงเช้า น้องแพนเชิญชวนหน่อยครับ คุณผู้ฟังหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านฟังอยู่อาจจะยังไม่ทราบถึงโครงการนี้ครับ น้องแพนครับ
ค่ะก็เชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมโครงการเอ่อเลิกเพื่อพ่อกันนะคะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะก็ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปที่ชั้นหกเมเจอร์รัชโยธินค่ะก็เอ่อเหมือนกับเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันตั้งปณิธานแล้วก็ปฏิญาณตนให้เลิกทำสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงค่ะไม่ว่าจะ
อืม
ค่ะ
เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ยังไงก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้นะคะก็ก็มาร่วมเป็นหนึ่งใน แปดหมื่นห้าพัน
ครับ
คนในในวันพรุ่งนี้กันก็เชิญชวนทุกๆคนค่ะ
อา
ค่ะ
แหม วันนี้แสดงว่าน้องแพนเนี่ยนอกเหนือจากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแล้วนะคุณผู้ฟังครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่แจนด้วย พี่แจนบอกว่าจะเลิก เอ่อ อารมณ์ร้อน
ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ
ส่วนพี่วิน เหมือนกับน้องแพนเลย ส่วนพี่วินบอกจะเลิกขับรถเร็วฮะนะครับ
ค่ะ
แหม ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะน้องแพนครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ได้ค่ะเช่นกันค่ะ
<chuckles> น้องแพนฝากผลงานหน่อยครับในช่วงก่อนที่จะลากันไปครับ
เอ่อตอนนี้ก็คงมีเอ่อทั่วๆไปค่ะยังยังไม่ได้มีผลงานละครค่ะก็อาจจะติดตามกันได้จากเอ่องานอีเวนต์ต่างๆงานผลงานโฆษณาค่ะหรือว่าทางสวพเก้าหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ อืม นะ
ค่ะ
นะครับ เราได้พบกันบ่อยครั้งอยู่แล้วนะครับน้องแพนครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณมากๆ คืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่ พรุ่งนี้ไปพบกันที่เมเจอร์รัชโยธินครับน้องแพนครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณน้องแพนนะคะสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับ แหม